ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจ
มีรสเผ็ดนิดนึงใช่ไหมคะ เพราะว่ามีใส่น้ำมัน
วันนี้มาแบบใหม่นะคะก็คือมอไซค์
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะคะ รายการสาวตลอน
แมงเยอะมากอีหออย่ามาที่นี่อีกนะ ครั้งเดียวพอ
มันจะมีกล่องตลับการ์ดอยู่ในกล่องกล้อง ที่เป็นสีส้ม
ชีวิตจะติดแกรมสักวันก็ไม่ได้
แล้วตอนนี้เกิดปัญหาอะไรเอ่ย
ลืมการ์ด ลืมการ์ดจะมาใส่ GoPro เอาแต่ GoPro มาไม่เอาการ์ดมาถ่ายไงอะ
เหนือสิ่งอื่นใดนะ ก่อนจะไปไหนเลยต้อง fit check fit check ค่ะ
อืม ถูก
หมอลำค่ะ มาแบบผ้าไทยขนาดนี้เนาะ
เออผ้าของ อ่าถูกเดี๋ยวขอพูดหน่อยนี่นี่นะคะผ้าไหมจากสุรินทร์เลยนะคะ
เออ ดูค่ะดูค่ะ อื ม
อืม
แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะคุณน้องลูกเบล
วันนี้นะคะเราอยู่ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นอะเพราะว่าเราจะมาดูกิจกรรม
อ่า
หมอลำ
เรียกได้ว่าเป็นหมอลำ exhibition เนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะแอบ spoil ด้วยเขาจะมีให้เราแบบไปแอบร้องเพลงเป็นหมอลำมันนะ
เออ ไหนไหนไหน มาดูซิว่าใครจะเป็นหมอลำได้ดีกว่ากัน
ถ้างั้นไปเลยค่ะ
อืม
อย่างที่เราเห็นนะฮะอันนี้คือ แท่นที่ เราสามารถ เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนรูปแบบของดนตรีได้ครับอย่างอย่างฝั่งนี้เป็นของคีย์บอร์ดนะฮะ
อืม
เก๋นะ
เลิศอ่ะ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น beat ใส่ beat เข้ามาฮะ แบบ beat ฮิปฮอปอะไรเงี้ยอ่าสมมติ
ก็คือแบบว่าสามารถ mix and match เองได้ใช่ไหม
mix and match ได้หมดเลยครับมีอิสระผู้เล่นมีอิสระในการแบบ เลือกเครื่องดนตรีมาผสมกัน ทั้งสองด้านเลยด้านนู้นก็มีเดี๋ยวเรามาเล่นย้อนกลับไปดีกว่าอย่างฝั่งนี้ก็เป็นพิณกีตาร์ไฟฟ้าอะไรเงี้ย
อืม
อย่างอ่าผมเลือกพิณพิณสองนี้
วาย Amazing อ่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นเบสเบสก็คือแต่ละเครื่องดนตรีก็จะมีประมาณสี่รูปแบบให้ให้เลือกเล่นนะครับอันนี้เบส
เริ่มยัง
เริ่มหรือยังคะ
เริ่มอยากเป็นหมอลำเริ่มอยากเป็นหมอลำแล้ว
เริ่มอยากเป็นหมอลำแล้วค่ะ อุ้ย มึงมันร้องว่าขี้ไห้ว่ะ
แจงฮะแจงฮะแจงฮะ
นักร้องหน้าขาวมาก
เออ
ก็ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าอิ่มหนำสำราญแล้วนะคะ กับบทเพลงเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปกันเนาะไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คืนก่อนนะเดี๋ยว
ขโมยนะคะ วันนี้ภาษาไทยวันละคำขอเสนอคำว่า
อ่า ว่า อบรมบ่อสื่อสร้างสรรค์
เอ้าหรือว่าเขาถาม
อบรมบอ
อบรมบออบรมบอสื่อสร้างสรรค์
อบอบรมบอ
อบรมบออ๋อมันก็ตีมีสารไงอบรมบอ
เออ อบรมบอ
เจอกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ ที ที ซี ดี ซี นี้ใช้บริการนะคะ
อ่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้างคะ
บอกเลยค่ะว่าน่าสนใจทุกที่เลยค่ะ วันนี้เราจะเป็นของเรื่องของ performance เป็นหลักนะคะ
Performance เหรอคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่นะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ จะมีการแสดงดนตรีนะคะ อุ้ยมากมายหลายสิ่งขออุบไว้ก่อนนะคะ
ว้า
ไม่อยากบอกต้องมารับชมเองและก็
ขออุบไว้ก่อนนะคะ อ่า
สิบหกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาที่นี่นะคะ มีการทำเวิร์กช็อปนะคะที่ทำพานหมักเบ่งค่ะ
เวิร์กช็อปอะไรคะ อ๋อคานมักแบง
จากคุณแม่สาวัตถีบอกเลยคุณแม่ทำทำประณีตมากสวยมาก
อ๋อ ว้าวแล้วเราจะทำได้เหรอเนี่ย
ไม่ทำได้อยู่แล้วค่ะ คุณแม่พร้อมสอน
แล้วมีอะไรน่าสนใจอีกคะ
อุ้ย
วันนี้มี Exclusive Performance มีการแสดงเรื่องโลกของปารา มี classical guitar อุ้ยมันฟินมากเลยค่ะ
ว้าว มัน
มีการแสดงดนตรีของอีสานฟิลเลอร์แปดวงดนตรีเลยนะคะวันนี้มีแกรมสดาน
อีกแล้ว
อุ้ยน่าสนใจมาก
โอเคโอเคได้ก็ทั้งหมดนั่นแหละค่ะที่น้องพูดไปก็โอเคน้องพูดไปแล้วไม่ต้องเราไม่ต้องไปละ ว้ายเหมาะแก่การนำกลับบ้านมากกติกาง่ายๆก็คือทุกคนมาเที่ยวที่งานนะคะแล้วก็อัพรูปห้ารูปใช่ไหมคะ
ห้ารูปและติดแฮชแท็กนะคะว่าอีสาน
ห้ารูป
Creative Festival นะคะแล้วก็คำว่าเทศกาลอีสานสร้างสรรค์แค่นี้เองเลยค่ะ
อ่า โอเค
แล้วก็อีกอันหนึ่งอีสาน ซี เอฟ สองศูนย์สองสี่ค่ะ
อ่า
แล้วก็มาจับฉลากได้เลยค่ะว่าคุณจะได้อะไร
อ๋อแล้วก็มาจับฉลากนะคะได้อะไรคะ อ่านออกไหมอ่ะ
อีสานแบ็ค สีขาว เออมันแม่นเนาะมันแม่นเนาะ
ก็ตอนนี้นะคะเรามาทำกิจกรรมมีแฮงเนาะเป็นเวิร์กช็อป
ผิด
ถูกแล้ว
กินดีมีแฮงมึงไม่พูดถึง
เออใช่เดี๋ยวค่อยแยกก็ได้
ก็ตอนนี้นะคะเรามาทำกิจกรรมเวิร์กช็อปกินดีมีแฮงแต่ว่าอันนี้จะเป็นรอบมีแฮงเนาะเดี๋ยวให้น้องเขาอธิบายแล้วกันว่ามันเป็นอะไรคร่าวๆคะ
ได้ครับก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ อีสานบาร์นั่นเองครับ ในรอบนี้เป็นรอบของมีแฮงนะครับก็จะเป็นการเสิร์ฟแอลกอฮอล์หรือว่าเหล้าตัวนี้ที่เป็นตัวของอาทางสกลครับเป็นออนซอนครับเหล้าออนซอนกับตัว ตัวคูณที่เป็นเหล้าของ ทางอีสานเหมือนกันที่เอามาทำเป็นเขาเรียกว่าค็อกเทลให้ทุกท่านได้รับชิมรับดื่มรับ drink กัน
มาดื่มมา drink
ที่ชื่อว่ามีแฮงก็เป็นการคืออีสานเนี่ยเวลาที่เราแบบว่ามันเบิดแห้งเนาะมันต้องเขาเรียกว่ากงจากกง
มันต้องจัก
มันต้องถอน
มันต้องถอน
มันต้องถอนปกติเราจะเห็นเป็นยาดอง แต่คราวนี้มันเป็นเหล้าแบบเป็นจริงเป็นจังเป็นเหล้าที่มาจากเขาเรียกว่าน้ำตาลดอกมะพร้าว กลิ่นมันจะหอมมันจะไม่เหมือนตัวเหล้าขาวนะมันจะไม่เหมือนตัวเหล้าขาวเลยกลิ่นมันจะหอมกว่าแล้วมันก็จะกินง่ายกว่า
เริ่มยัง
รสชาติได้ค่ะตัวนี้จะมีความหวานจากน้ำมัลเบอรี่
อืม
อืมนี่แหละ
ซึ่งไหมคะคุณอา
อร่อยอ่ะเดี๋ยวนะเขาให้จิบ
กบได้ครับ
กินอย่างนี้แหละถูกค่ะ ข้าวแล้วก็เป็นเหล้าตัวออนซอนตัวที่สองของเรานี้นะคะจะเป็นชาใบหม่อนค่ะตัวตัวบาร์เทนเดอร์ของเรา
ชื่อดู soft ไหมชาใบหม่อน
เครื่องดื่มตัวนี้ค่ะมีกลิ่นชาที่ชัด เพราะฉะนั้นส่วนผสมอะค่ะจะมีแค่ชาใบหม่อนแล้วก็เหล้าออนซอนค่ะ สองตัวเท่านั้น
หอนทอง
ใช่
ออกหอนทองอยู่เด้
เลยนะครับว่าเมื่อกี้เป็นอนุบาลอันนี้เริ่มของจริงแล้ว
อันนี้
เพราะว่าจะได้กลิ่นตัวออนซอนเนี่ยแรงขึ้น
หอนทองวาบ
หอนทองอยู่เด้หอนทอง
อันนี้จะเข้มๆลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่มาแล้ว
หอนทองวาบๆอะค่ะเห็นสีแล้วอะ
ชาก็มีใบหม่อนไปแล้วนะครับเป็นชา
ยังไม่กินนะคะแค่ดมนะคะ
ที่เข้าร่วมเวิร์กช็อปกับเราจะให้เสียงตอบรับสำหรับใช่ค่ะได้กลิ่นชา
เป็นไงบ้างครับ
หอนทองวาบวาบรสชาติคือใช่เลย
ใช่ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจ
ค็อกเทลปลาร้านั่นเองค่ะ
อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจ
signature
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาบอกว่าอันนี้เป็น signature ที่ข้างในอ่ะมีปลาร้า ข้างในมีปลาร้านะคะมีมะนาวแล้วก็มะเขือเทศเป็นส่วนผสมของส้มตำค่ะอีสานไทยเรา
มีรสเผ็ดนิดนึงใช่ไหมคะเพราะว่ามีใส่น้ำมันพริกลงไปด้วยนิดนึง ให้มันมีรสชาติคล้ายกับส้มตำ
ส้มตำชิมลงไปก่อน
ดิ้งกันสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะมีข้าวพองรสแมลงสดิ้งให้ค่ะ คือตัวทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้กลิ่นปลาร้าในตัวค็อกเทล
ข้าวพองแมงสดิ้ง
อืมชอบชอบชอบ
มีให้ชิมเพียวนะคะ
เขาบอกว่าชิมเพียวเอาไหม เอาอะไร
เอามาเลยสอง
มาเลย
สองอัน
Cheers
จริงๆแล้วอะค่ะเราเล่าทั้งหมดสามตัวแต่ว่าที่เราใช้ใน
โอ้ my god
Station นี้จบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเค จบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไป station ต่อไปกันค่ะ
ค่ะ ตรงโซนที่ยืนอยู่นะคะ เป็น Color of บุรีรัมย์ค่ะ เป็นผ้าไหมไทยนะคะ ที่นำมาปักเป็นลายประจำอำเภอ ยี่สิบสาม อำเภอของบุรีรัมย์อันนี้ย่อมานะคะ อยู่บนเขาเรียกว่าเครื่องสานจากชาวบ้านนะคะ เพื่อยกระดับสินค้าแล้วก็ผ้าต่างๆ เหล่านี้ก็เป็นผลงานของคุณแพรรี่พายกับคุณแนนนะคะ ย้อมจากวัสดุอุปกรณ์ธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะ
ได้ที่จอดรถแล้วค่ะแบบว่า จอดแบบเบียด
เออ แบบ
นิดนึง
แบบอุ
แล้วมาดูอะไรตอนนี้
มาดูแกรมสดาน
เป็นแบบว่า performance show
เออ
ของน้องๆศิลปกรรมเหมือนเดิม แล้วเขาบอกว่าน่าติดตามมาก แล้วมาก่อนใครเพื่อนเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น information นะคะของแกรมสดานเนาะ
มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษา
ภาษาอังกฤษเออนี่เลยก่อนที่จะเข้าดูนะคะเขาจะแจกนี้หลังจากที่เราลงทะเบียนนั่นเอง
อ่านคร่าวๆแล้วเขาบอกว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่อง fast fashion ที่แบบว่าส่งผลต่อโลกใบนี้
อันนี้แกมสดา อันนี้แกมสะพรึง
เออ
ตอนนี้เราก็กำลังจะแวะมาขอพร
ก็ระหว่างนี้ก็เดี๋ยว
ใจ นะคะศาลเจ้าพ่อ
อะไรนะแสง
เอ่อหลวงเอ่ออะไรนะปู่แสงปู่แสง
แสงอ่ะ
เออ
เมื่อกี้ขออะไรกันไปเอ่ย
อุ๊ยอยากเสี่ยงเซียมซีลอง
ขอให้ทุกคนมาดู vlog ของเราค่ะ
ลองเสี่ยงเซียมซีไหม
เออ
ใบที่สิบห้าว่าไว้ในอักษร จะทำการสิ่งใดไม่อาวรณ์ สโมสร สมประสงค์บุญส่งทัน
ของหายนั้นท่านว่าหาได้คืนถามอย่างอื่นลูกหนี้ก็ดีค่ะ แม้ผู้ใดขอได้ที่ใบนี้ ว่าแสนดีอดิเรกดังเสกสรรคงอยู่เย็นเป็นสุขทุกคืนวันกระเสมสัตว์แสนสมบัติ
โอ้ยวันนี้นอนหลับละ สาธุ
จะเริ่มแล้วนะคะการแสดง
ฝั่งนี้ก็ได้นะคะ
ตื่นเต้นสุด
เป็นการแสดงสดหรือ Performance Arts นะคะ จัดขึ้นโดยทีมงาน Young Perform เป็นศิลปินหน้าใหม่จากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
คือมันเลิศมันดีแก มันเป็นการแสดงแบบ fast fashion นะคะ
จบไปแล้วนะคะกับการแสดงแกมสดาบอกได้เลยว่าขนลุก
ก็จะเป็นการแสดงแบบ performance
อ่า
ที่สื่อของความเป็นมาของการแสดงแล้วก็ การเจริญเติบโตต่างๆนะคะเออของย่านกลางสะดานมีเรื่อง fast fashion เข้ามาเขาจะพูดถึงอ่า fast fashion เป็นยังไงข้อดีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่เราจะตีความได้เนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกิจกรรมต่อไปกันนะคะ ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไร ตอนนี้เรามาดูละครที่ เอฟ เอ Theater ค่ะ เรื่อง
เป็นเป็นเขาเรียกอะไรกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้
ใช่ใช่ใช่เรื่องอะไรนะปลาร้าปลาร้าคือเมื่อกี้กินข้าวแล้วนะ แต่ อะไรเอ่ย นี่ป้อง
ว้ายนี่แหละค่ะน้ำก็เลยลุย
ได้ของกินแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะไปดูหนังแล้วค่ะ เต้งวันนี้หนังเรื่องอะไรอ่ะ
โก้ของปลาแดก
อุ้ย แกชอบกินปลาร้าปะ
ชอบกินครับ
บ้าน
วันนี้แล้ววันนี้เราจะได้ดูกันว่ามีปลาร้าชนิดไหนบ้าง อันนี้ spoil
บ้านเรามีปลาร้าเป็นไหเลยไปกินไหม
ครับ กินโตเกียวไหม
เออฟังนะ ฉันว่างานศิลปะชิ้นเนี้ยสวยสวยมากแกดู detail แกดู detail แล้วมันเป็นเชฟคือมันเกี่ยวข้องกับการทำอาหาร
อ๋อ
โอมากาเสะ chef's table ชั้นดี
โอมากาเสะ chef's table ชั้นดีเชิญกระดอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ
แล้วผลงานชิ้นนี้ล่ะคะ
กูมาทำไมกูมาทำไม
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เวอร์มาก เวอร์มาก เวอร์มาก
อย่างกับ Train to Busan
ปลาร้าที่จะโกอินเตอร์เนี่ยต้องใส่ร่ำต้องใส่ข้าวคั่วแบบป้านะคะ แบบนั้นน่ะมันสกปรกโนฮัม
แบบ feel ปลาร้าแก่แล้วอะไรเงี้ยคนแก่อะ สำหรับวันนี้นะคะ จบกิจกรรมไปแล้วทั้งวัน เป็นยังไงบ้างคะคุณน้องลูกเบล คือ activity แบบเต็มเกินวันนี้
ใช่
ก็ยังไงฝากติดตาม อี พี นี้ด้วยนะคะ มีก็ ทั้งสนุกบ้างแล้วก็แบบว่า is eat บ้าง อี พี หน้ารับรองว่าสนุกเหมือนเดิมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ อี พี หน้าค่ะ วันนี้มาแบบใหม่นะคะ ก็คือมอไซค์
หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ
เพราะว่าเราต้องแยกกันไปสองที่ก็คือที่ ที ซี ดี ซี แล้วก็ร้านสีบาว
ชาดา วันนี้ก็เป็นวันใหม่แล้ว แล้วเราก็อยู่ที่ร้านสี่บาวคาเฟ่นะคะ วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมยืนว่าวสองหรือ Stand Up Comedy นะคะ ยืนว่าวเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยเขาเกิดจาก กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบใช้ความบันเทิง เสียงหัวเราะ ความตลกต่างๆนานา และเขาก็เชื่อว่าถ้าเสียงหัวเราะเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรามีความสุข เพราะฉะนั้นเขาก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะมอบความสุขจากเสียงหัวเราะให้คนอื่นๆ ก็ feel นั้น
เกิดเรื่องแล้วค่ะทุกคน มาไม่ทัน เนี่ย มาไม่ทันเขาปิดห้องไปแล้ว ใช่คือไม่มีสตาฟอยู่ข้างนอกเลย แล้วเขาก็ล็อกห้องไปแล้ว
ผู้เอาไว้ บ่ให้เวิน เบิดแก่สาวขาให้ตายข้าวเดียวซุ่มเป็นผีสิงอ ขอบคุณครับน้ำอยู่ที่ตาน้ำสู้น้ำอยู่น้ำทรงใจประสงค์ต่อทำแนวไทยนั้นให้ได้จังไม้แนวพยายบาดให้อย่ามาสุขกายขอให้นิหารสุขสบายทั้งน้ำกระสาดความยืนอยู่บ่ไหวขอความของใจสุขคนสุขพันขอบคุณที่มาร่วมกันวันนี้ ขอ ว่าสุขี สุขคนเดิม
เรื่องที่ได้ชมเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ เป็นเรื่องราวของนางไอ่ค่ะ
อ่า
ซึ่งเราก็เอามาตีความกันใหม่เนาะ เพราะว่าจริงๆเป็นโครงการวิจัยหรือว่าโปรเจกต์วิจัยของอาจารย์ต้องนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นผู้กำกับด้วยนะคะนี่ค่ะ
อ๋อท่านนู้นท่านอ่าโอเค
อาจารย์ต้องนะคะ ก็เราก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่อยู่ในทีมงานด้วยนะคะ ก็เป็นเล่าเรื่องราวของความรักนะคะของนางไอ่เนาะที่ต้องต่อสู้ทุกอย่างนะคะเพื่อ
อ่า
ทุกคนทุกคนอาจจะเคยเห็นแบบขี่ม้าอะไรเงี้ยในบุญบั้งไฟอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องราวเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่าก็ถูก
ใช่
อ๋อ
แบบว่า
เอามาตีความใหม่
ค่ะ
ตีความใหม่ผ่านพวกเรา
แบบผาแดงนางไอ่ถูกต้องไหมคะอ๋อนี่แหละที่มา
ใช่ค่ะ แต่เล่ามาในแต่เวอร์ชันนี้เล่าในมุมของนางไอ่
อ๋อโอเคค่ะ
ค่อนข้างจะเยอะ
ก็คือทุกคนเราเสร็จก่อนนะคะเราก็เลยจะไปหาคุณน้องเบลกัน เราอยู่ที่สีบาวแล้วนะคะ ตามหากันว่าเบลอยู่ไหน ไม่มีไข่มุกอะมีแต่เพชรได้ปะ
มุกมุกมุกตลก
อ๋อมุกตลกทำยังไงอะมุกตลกสำหรับวันนี้ก็คือไม่มีอะไรตลกไปเท่ากับหน้ากูแล้วค่ะ จบ
ไม่ต้องขายมุกหรอกค่ะ เห็นหน้าก็ขายขำแล้ว
ไม่แล้วยังไงอะ นี่นะคะทุกคนเมื่อกี้เราอัดมุกไปแล้วเขามีกระชับปองให้หยิบว่าคุณมุกคุณอะเท่าไหร่
อืม
มีกี่บาทบ้างคะเอ้ยมันเป็นบาท
กับสิบบาท
เรามาหารายได้พิเศษกันเถอะ
แต่แกะไปแล้วอะ ฉันว่าเหรียญสิบบาทเอา เหรียญห้าค่ะ
เออต้องใส่มุกแปลก พูดดีมากค่ะ
ไปไหนนี่ไปไหนไปต่อต่อไปไหนต่อ
วันนี้มันเกิดไงเราก็ไปปาร์ตี้สิคะ
Happy birthday to you อาจจะเฮ้เฮ้
ขอสามชั่วโมงได้ปะ
จริงป่ะเหนื่อยเราเล่นค่ะ enjoy enjoy ขอบคุณนะคะคาเดเอาไม่ใช่
อ๋อ
ขอบคุณค่ะคาเด
อ๋อ
ไม่
อะไรอะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากเลยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราแวะไปดูที่บ้านหอมรันจวนกันนะคะเต็งเบบชวนไปอ่ะมันมีอะไรอ่ะ
มันมีอ๋อเป็น projection mapping ครับของอาจารย์อาทิตย์เขา
อ๋อ
collab กับ คนที่ทำเป็น visual art แบบนี้ไอ้ดนตรีที่เราได้ยินตอนนี้คือจริงๆมันจะเป็นเครื่องดนตรีสดที่เขาเอามาเล่นเมื่อวานนี้
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นที่เขา record แล้วแล้วก็เอามาใส่กับ projection mapping ที่ทำเป็น visual art
อืม เราเรายังไงคะงานแบบจัดแบบเก้าวันเก้าคืนขนาดนี้
อ่ะ ก็ประทับใจนี่เดี๋ยวบอกเลยว่าประทับใจกิจกรรมไหน
บอกอีกละ
บอกอีกแหละจะบอกว่าอีกแหละนี่ประทับใจกิจกรรมกินดีมีแหง
อ่าเพราะเพราะ
เพราะมันมีแฮงอีหลีกินแล้วตื่นนะคะแบบจากหลับๆอยู่แบบเหล้าดองเหล้าหมักดองสูตรอีสานอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการชูเอ่ออะไรนะภูมิปัญญาของอีสานว่าเนี่ยเหล้านี่ผลิตจากอีสานนะแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดเอามาผสมผสานกับ
เออ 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 เออเออเออ
functional food เอ
เอ อ functional food ก็คือพืชไม่ใช่เขาไม่ได้เรียกพืชทางเลือกดิเขาเรียกอาหารแบบว่าอาหารทางเลือกอะไรอย่างนี้เนาะ
อ feel นะ เออ เออ ใช่แต่ว่าก็แบบบ่งบอกความเป็นอีสานเอามาผสมผสานกันก็ประทับใจดีค่ะ
เออ ก็ส่วนตัวนะคะชอบตรงอีสานโชว์เคสชั้นสองของที
เออ
ซี ดี ซี เพราะรู้สึกว่าเขารวบรวมงานอีสานที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
อ่า
แล้วก็เป็นงานที่ไม่คิดว่าจะสามารถทำได้ เช่นรองเท้าที่เป็นกระแสอย่างเช่นรองเท้าคอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็ทำเป็นแบบ งานปั้นดินเผาอะ แล้วทำเป็นรองเท้าเขาอุ้ยเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา
เออ แล้วก็ชอบที่สุดเลยนะ ก็คือ Color of บุรีรัมย์ เขามาเรียงตามสีแบบสีน้ำเงินสีเขียวสีชมพูสีขาวอะไรเงี้ยแบบเลิศมาก
อืมอืมอืม แต่นี่ชอบกิจกรรมแรกที่เราไปเลยที่ตึกแก่นที่จะเป็นเกี่ยวกับผ้าไหมอ่ะ
อ๋อ
ผ้าไหมที่เหมือนเป็นการรวบรวมแบบว่าเอ่อผ้าไหมอีสานแล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยชุดนี้ทอจากคนนี้ซึ่งเขามีอายุเหลือเท่านี้เขาก็จะตายอะไรเงี้ยเหมือนมันเป็นแบบเหมือนเป็นงานที่มันมี
อืม เออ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 
story ที่แบบลึกซึ้งอ่ะมันไม่ใช่แค่การทอผ้าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เป็นการนำเสนอที่ดี
ใช่แล้วชุดเขาก็สวยจริงนะเอาจริง
สวยจริง อันนี้จะบอกว่า สามสี่วันแรกของงานน่ะ ใน ที ซี ดี ซี ไม่มีน้ำเปล่าก็วอนปีหน้าขอน้ำเปล่าให้พวกเราด้วยนะคะ เพราะว่า
ใช่
กินน้ำหวานจนตัวแตกหมดแล้วค่ะสำหรับซาวตลอน อี พี นี้ อี พี สุดท้ายค่ะ อี พี สาม เดี๋ยวติดตามดูเนาะว่าเราจะไปตลอนที่ไหนอีก ฝากกดไลค์ กดแชร์
กดซับตะไคร้
กดอะไรนะ
ซับตะไคร้
กดสับตะไคร้ กด Subscribe นะคะ Subscribe Subscribe นะคะทุกคน
เออ เออ
มันจะได้มี vlog ดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นอีก บ๊ายบายค่ะ
ถูก แกว่าเราทำ vlog เจ็ดชั่วโมงดีปะ
อืมเจ็ดชั่วโมงเลยเหรอ ถามคนตัดยัง
ที่นี่แค่นี้แหละพี่ถามภาษาอีสานพี่ถามหนูหน่อย
อะไรถามอะไร
ถามภาษาอีสานหนูหน่อย
ตอนนี้ทุกคนอยู่ในรายการซาวตลอนค่ะ
นะคะทุกคน
นี่นะคะ
subscribe แล้วค่ะ
อ่า
เรียบร้อยค่ะ
อ่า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 
นะคะเปิด ติดตามพี่เขาเยอะๆนะคะ
อ่า อ่า
คนขอนแก่นมีล้านคนต้องติดตามพี่เขาล้านคนเลยนะคะ
อ๋อโอเค ฉันจะตอบใครดีล่ะตอนนี้ แกจะฝากไอจีกันไหมอ่าเปิดมาเปิดใส่กล้องอ่ะเปิดอ่า
นี่นะคะ นี่ค่ะของเพื่อนนะคะ
อืมขอบคุณที่ดูคลิปเรานะคะ แล้วก็ทุกคนจะไปอยู่ในคลิปเรา Vlog Week นะคะ
เย้
สัมภาษณ์พี่คนสวยๆจำไม่ได้เลย
สัมภาษณ์พี่คนสวยๆคนไหน
คนนี้อ่ะอ่ะ
พี่ออม ใครอ่ะแกเรียกชื่อ หอ เรียกฉันพี่ออมงงมากฉันไม่ได้ชื่อออมนะ
หนึ่งสองสามสาวตลอน
สุดที่อ่ะ วันนี้มีอะไรน่าสนใจอีกไหมคะ อะไรนะ
ทุกคนว่าเราแต่งตัวเหมือนลูกนิมิตปะ
ฮะ แกพกมาด้วย
บ๊ายบายนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ
ช่องไหนเนี่ยรู้ปะ
ช่อง ยี่สิบ พิกเซล
ซาวพิกสตูดิโอ
ซาวพิกสตูดิโอนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะ